มัน <c oughs> บานดไปาดดองให้เราข้าวฝาดไม่คิว้วนี่นกินจะได้ลายเนี่ยจบดีแซ่บสมนะ้ำมันยังแก่ปา <c oughs> กทำ ไปจะไหนแบบว่าหลอมุดดินนดับมาเราหน่วยดิบเปมหรองมั้ยหน่วยอะไรนะนึงมึงมาชินอีะไม่เพิ่มชมทำไมนี่เราตอม